เอาเลย
ถ่ายช็อตนี้ไปก่อนนะแล้วเรา
น่าถ่ายแล้วนะกดถ่ายแล้วนะ
เอาไม่
<laughs> เดี๋ยวตัดเอา ตอนนี้ กำลังกลับบ้านนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย กี่โมงแล้ว นี่นะโอเลี้ยง ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง ซึ่งเมื่อกี้เราไป บ้านของเพื่อนบ้านมา ก็คือไปช่วยเขาถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวมีเบื้องหลังมาให้ดู ตลกมาก ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะ เปิดตู้เย็นก่อน หิวน้ำ หิวน้ำเวอร์ แบตจะหมดแบตจะหมดเนี่ย เดี๋ยวเจอกันอีกที ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าจะทำยังไงไม่หลุด ปิดประตูก่อนเนี่ย
ปิดทำไมไม่ปิดก็ได้ปิดปิดก็ได้ปิดปิดปิดคุณแม่มามามาเริ่มเลย
ยังไง ขึ้นอ่ะเอาเลย
ถ่ายช็อตนี้ไปก่อนนะแล้วเรา
น่าถ่ายแล้วนะกดถ่ายแล้วนะ
เอาไม่
<laughs> เดี๋ยวตัดเอา
เอาไม่ไม่เอา
ทำไมเราหน้าแห้งหน้ามันอย่างนี้วะเนี่ย
มีปัญหาหน้ามันหน้าแห้งหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปสำหรับคนขี้แพ้แบบเรา แค่เพียงลองนี่ เจลล้างหน้าตาออปว คนเปิดประตู
มันหน้าแห้งจังเลยอ่ะโอ้แย่แล้วเนี่ย
มีปัญหาหน้ามันหน้าแห้งหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วลองนี่สิ